ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่ง ชื่อ กุหลาบ เธอเป็นหญิงสาวที่สวยงาม เฉลียวฉลาด สุภาพอ่อนโยน ขยันขันแข็ง มีมานะอดทน กุหลาบทำงานรับจ้างทอผ้าไหม ในคุ้มของพ่อค้าผ้าไหมคนหนึ่ง ซึ่งเธอก็มีความสามารถในการทอผ้าอย่างดี ปราณีตไม่มีที่ติ วันหนึ่ง มีเศรษฐีหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่า ศรีธารา เขาเป็นชายหนุ่มที่มีฐานะร่ำรวย เกิดในตระกูลผู้ดี เป็นที่เคารพรู้จักของชาวบ้านทั่วๆไป อีกทั้งเขายังเป็นคนที่มีจิตใจที่มีความเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และไม่หยิ่งยโส วันนี้เขาเดินทางมาที่บ้านพ่อค้าผ้าไหม เพื่อที่จะเลือกซื้อผ้าไหมสวยๆ ไปเป็นของขวัญของกำนัลให้กับศรีภรรยาของเขา ซึ่งพ่อค้าผ้าไหมก็ได้ต้อนรับเศรษฐีเป็นอย่างดี สวัสดีครับท่านเศรษฐี วันนี้อยากรับผ้าแบบไหนดีครับผม คืออยากจะได้ผ้าไหมสวยๆสัก2ผืนนะครับ จะเอาไปให้ภรรยาของผม ได้เลยครับผม เชิญนั่งรอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คนเอาผ้ามาให้ท่านเลือก มีลายสวยๆเยอะแยะมากมายเลยครับ จากนั้นท่านเศรษฐีก็เลือกชมผ้าไหมทุกผืนอย่างพิถีพิถัน เขาอยากให้เมธานีซึ่งเป็นศรีภรรยาดีใจและพอใจมากที่สุด กับของขวัญชิ้นพิเศษที่เขาตั้งใจจะมอบให้ ในที่สุดเศรษฐีหนุ่มก็เลือกผ้าไหมสีเขียวมรกตลายนกยูงได้ผืนหนึ่ง ส่วนอีกผืนเขาอยากได้ผ้าไหมสีชมพูบานเย็น ซึ่งไม่มีอยู่ในกองผ้าให้เลือก เขาจึงเอ่ยถามพ่อค้า ท่านพ่อค้า ท่านมีผ้าไหมสีชมพูบานเย็นลายดอกบัวบ้างไหม ข้าต้องการแบบนั้น พ่อค้าผ้าไหมนิ่งคิดอยู่สักครู่หนึ่ง เขาก็นึกขึ้นมาได้ว่า กุหลาบกำลังทอผ้าแบบที่ท่านเศรษฐีต้องการอยู่พอดี จึงเอ่ยขึ้น มีครับ มีครับท่านเศรษฐี แต่ช่างของเรากำลังทออยู่เลย เกือบจะเสร็จแล้วล่ะครับ ท่านจะลองไปเยี่ยมชมดูไหมครับ อ๋อ ได้สิ นำทางข้าไปดูหน่อยสิ ท่านเศรษฐีหนุ่มจึงเดินตามพ่อค้าผ้าไหมไปยังคุ้มทอผ้าที่ช่างทั้งหลายกำลังทำงานอยู่ รวมถึงกุหลาบที่กำลังทอผ้าอยู่ด้วยความตั้งใจและสุดฝีมือ ทันทีที่ท่านเศรษฐีได้พบกุหลาบ เขาถึงกับตะลึงในความงามของเธอ จนเรียกได้ว่าเป็นรักแรกพบ เขาไม่อาจถอนสายตาจากการจ้องมองใบหน้าของเธอได้ จนกระทั่งพ่อค้าผ้าไหมเอ่ยถาม เป็นยังไงบ้างครับท่าน ผ้าไหมผืนนี้ดูถูกใจท่านบ้างไหม แม่กุหลาบเนี่ยเป็นช่างฝีมือดีที่สุดในนี้เลยนะครับ ใกล้จะทอเสร็จแล้ว เจ้าชื่อกุหลาบหรือ เจ้าค่ะ เจ้าช่างมีฝีมือยอดเยี่ยมมาก ผ้าไหมสีชมพูบานเย็นผืนเนี่ยช่างงดงามอย่างน่าอัศจรรย์จริงๆ ขอบคุณเจ้าค่ะ อีกนานไหม กว่าที่เจ้าจะทอผ้าผืนนี้เสร็จ น่าจะเสร็จภายในวันพรุ่งนี้แหละเจ้าค่ะ ดีแล้ว ถ้าเช่นนั้น วันพรุ่งนี้ข้าจะกลับมาซื้อผ้าผืนนี้นะ จากนั้นท่านเศรษฐีก็จ่ายเงินค่าผ้าไหมทั้งสองผืนให้แก่พ่อค้าในราคาอย่างงดงาม และบอกว่าจะกลับมารับผ้าไหมสีชมพูบานเย็นในวันรุ่งขึ้น ทำให้พ่อค้าดีใจเป็นอย่างมาก และเอ่ยชมกุหลาบถึงฝีมืออันยอดเยี่ยมของเธอ ที่เป็นที่ถูกตาต้องใจของลูกค้าหลายๆคน ท่านเศรษฐีกลับมาถึงเรือน เขาก็เก็บผ้าไหมที่ซื้อมาไว้ก่อน รอมอบให้กับเมธานีภรรยาของเขาในวันเกิดของเธอที่จะมาถึงอีกไม่นาน แต่จิตใจของเขากลับจดจ่ออยู่กับการนึกถึงใบหน้าของกุหลาบ ช่างทอผ้าสาวผู้งดงามจับใจ เขานึกอยากจะแต่งงานกับเธอ ให้เธอมาเป็นภรรยาคนที่สองของเขาโดยเร็ว แต่จะทำอย่างไรให้ได้ใจเธอ รวมถึงทำให้เมธานียอมรับกุหลาบด้วย ในขณะที่เศรษฐีหนุ่มกำลังนั่งคิดอยู่นั้น นางเพตาแม่ของเศรษฐีหนุ่มก็เข้ามาในห้อง นางเพตาเป็นที่เคารพนับถือและยำเกรงของชาวบ้านในเมือง และเป็นที่เลื่องลือถึงกิตติศัพท์ของความเข้มงวด พิถีพิถันในทุกๆอย่าง จู้จี้จุกจิก จนได้กิตติศักดิ์ฉายาว่า แม่ย่าจอมจู้จี้ นางมักจะเข้ามาก้าวก่ายในชีวิตของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนแทบทุกเรื่อง แม้แต่การสรรหาภรรยา เมธานีก็เป็นหญิงสาวที่ชาติตระกูลเพียบพร้อมที่นางหามาให้ลูกชาย ซึ่งเศรษฐีหนุ่มก็มักจะตามใจแม่ของเขาอยู่เสมอ และไม่เคยคิดว่าแม่ของเขาจะมาก้าวก่ายจนเกินงาม นางนั่งลงบนเก้าอี้ใกล้ลูกชายและซักถามเขาว่า วันเนี้ยออกไปเลือกซื้อของขวัญให้เมธานีเหรอลูก ได้อะไรมาล่ะ ครับท่านแม่ วันเนี้ยได้ผ้าไหมสวยๆมาผืนหนึ่งครับ ส่วนอีกผืนหนึ่งทอเกือบจะเสร็จแล้ว ผมจะกลับไปรับวันพรุ่งนี้ครับ เออ ดีแล้ว ดีแล้ว ดีแล้วลูกเอ้ย เอาใจเมียไว้นั่นแหละดี เมธานีต้องดีใจมากแน่ๆเลย ครับท่านแม่ ลูกขออนุญาตถามท่านแม่เรื่องหนึ่งหน่อยได้ไหมครับ เออ ได้สิลูก ว่ามาสิ คือถ้าผมอยากจะแต่งงานมีเมียอีกสักคนหนึ่งท่านแม่จะว่ายังไงครับ นางเพตราได้ยินก็หัวเราะ เอาเอาโอ้ ลูกคนนี้ ไปถูกใจใครเข้าอีกละเนี่ย มีสาวสวยที่ไหนมัดใจเจ้างั้นเหรอ ฮ่าฮ่า ขออนุญาตนะครับ ยังไม่เล่าเรื่องของเธอในตอนนี้ครับท่านแม่ อยากจะลองถามความคิดของท่านแม่ดูก่อนนะครับ แน่ ดูสิ ลูกคนนี้ หัดมีความลับซะด้วย ถ้าเธอคนนั้นเพียบพร้อมทุกอย่าง อยากจะแต่งก็แต่งเถอะลูกเอ้ย จะได้มีหลานไว้ให้แม่อุ้มเยอะๆ ท่านเศรษฐีได้ยินก็ดีใจมาก เขาจึงรีบคิดวิธีที่จะเข้าหากุหลาบ และทำความรู้จักกับเธอ เช้าวันรุ่งขึ้น เศรษฐีหนุ่มก็รีบเดินทางไปยังร้านของพ่อค้าผ้าไหม ตามนัดหมาย ปรากฏว่าผ้าไหมผืนที่เขาต้องการทอเสร็จเรียบร้อยตามเวลา ท่านเศรษฐีมองดูผ้าไหมสีชมพูบานเย็น ลายรูปดอกบัวที่งดงามจับตา นอกจากนั้นเขายังรีบถามหากุหลาบ และบอกพ่อค้าว่าเขามีของขวัญจะมาตอบแทนเธอ พ่อค้าจึงนำทางเศรษฐีไปพบกุหลาบที่เรือนทอผ้าอีกครั้ง ท่านเศรษฐีดีใจมากที่ได้พบกุหลาบ เขารีบยื่นถุงของฝากให้เธอ ท่ามกลางสายตาอีกหลายสิบคู่ของหญิงสาวที่ทำงานในโรงทอผ้าด้วยกัน กุหลาบ ข้ามีของขวัญมาให้เจ้า เพื่อตอบแทนที่ทอผ้าไหมอันวิจิตรงดงามให้ข้า กุหลาบทำหน้างงๆ เธอปฏิเสธที่จะรับของขวัญ แต่ทั้งเศรษฐีและพ่อค้าก็ยืนยันให้เธอรับไว้ เธอจึงกล่าวขอบคุณ เมื่อกุหลาบแกะห่อผ้าออกดู ก็พบว่าของขวัญที่ท่านเศรษฐีมอบให้เธอนั้น คือแหวนทองคำ สร้อยทองคำ และเครื่องประดับอัญมณีมีค่าอีกมากมาย ทำให้เธอและช่างทอผ้าคนอื่นๆถึงกับตกตะลึง ของมีค่ามากมายขนาดเนี้ย ข้ารับไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ โปรดรับไว้เถอะ ผมตั้งใจให้จากใจจริงนะ ที่เจ้าอุตส่าห์ทอผ้าไหมที่งดงามมาให้ หญิงสาวอ้ำอึ้ง แต่สุดท้ายเธอก็ต้องจำใจรับไว้ ท่ามกลางเสียงซุบซิบนินทา วิพากษ์วิจารณ์จากหญิงสาวช่างทอผ้าคนอื่นที่อิจฉาเธอ นับตั้งแต่นั้นมา เศรษฐีหนุ่มก็พยายามพูดคุยหาทางติดต่อ และทำความรู้จักกับกุหลาบทุกวัน ทุกคนในเมืองต่างรู้ดีว่า ท่านเศรษฐีธาราแต่งงานมีภรรยาอยู่แล้ว คือเมธานี แต่ก็ไม่แปลกถ้าหากท่านจะพอใจใคร จนอยากจะแต่งงานยกให้หญิงสาวผู้โชคดีคนนั้น เป็นเมียรองคนที่สองของท่าน และดูท่าคนที่โชคดีจะต้องเป็นกุหลาบ ข่าวลือหนาหูนี้แพร่สะพัดจากคุ้มช่างทอผ้าไปทั่วหมู่บ้านและทั้งเมืองอย่างรวดเร็ว และนั่นก็ทำให้กุหลาบไม่สบายใจเป็นอย่างมาก เพราะมีแต่คนถามเธอเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์กับท่านเศรษฐีธารา ซุบซิบนินทาว่าเธอใช้เสน่ห์เล่ห์มารยา หาความงามเพื่อไต่เต้าเป็นเมียรอง เพื่อจะได้มีชีวิตที่ร่ำรวยสุขสบายไปตลอดชีวิต ไม่ต้องอดทนทำงานหนักเป็นช่างทอผ้าอีกต่อไป
ถึงข้าจะยากจน แต่ข้าก็ทำมาหากินเลี้ยงตัวเองอย่างมีเกียรติ ข้าไม่ต้องการไปเป็นเมียเก็บหรือเมียรองของใคร เพื่อเงินหรือสมบัติอะไรทั้งนั้น
นี่คือสิ่งที่กุหลาบพูดยืนยันกับชาวบ้านทุกคน หลังจากนั้นมา เธอจึงพยายามหลีกเลี่ยงไม่พบกับท่านเศรษฐีอีก รวมถึงปฏิเสธไม่รับของฝากของกำนัลใดๆอีกต่อไป ทางด้านท่านเศรษฐีธาราก็รับรู้ถึงข่าวที่ชาวบ้านให้ร้ายซุบซิบนินทาว่ากล่าวกุหลาบ เขาจึงรู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมาก และคิดหาทางที่จะทำให้กุหลาบยอมรับในความรักและความจริงใจของเขา จนได้แต่งงานในเร็ววัน เมื่อนั้นชาวบ้านก็จะหยุดพูดกันไปเอง เพราะเกรงใจและให้ความเคารพในการตัดสินใจของเขา ส่วนสาวเมธานีภรรยาของท่านเศรษฐีก็เริ่มระแคะระคายและไม่สบายใจในสิ่งที่ชาวบ้านล่ำลือกัน แต่เธอก็อดทนและไม่เอ่ยถามสามี เพราะถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะแต่งงานได้หลายครั้ง และมีภรรยาหลายคนตามค่านิยมของบุรุษที่มีฐานะ เมธานีได้แต่นำผ้าไหมสองผืนที่เธอได้รับมาเป็นของขวัญวันเกิดจากสามีออกมาดู ในตอนแรกเธอดีใจมากที่ท่านเศรษฐีตั้งใจซื้อของขวัญอันมีค่าและงดงามมาให้เธอ แต่ตอนนี้เธอกลับรู้สึกเสียใจ เพราะผ้าทั้งสองผืนทอมาจากฝีมือของหญิงสาวที่กำลังจะมาเป็นเมียรองคนที่สอง ท่านเศรษฐีธารายังคงมุ่งมั่นที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ใจของกุหลาบ แต่ดูเหมือนเธอจะเริ่มตั้งกำแพงในหัวใจ และแสดงท่าทีปฏิเสธเขาอย่างสิ้นเชิง แต่ในเมื่อคนสองคนเกิดมาเพื่อคู่กันแล้ว ก็ย่อมไม่แคล้วกัน เทวดาฟ้าดินย่อมดลบันดาลให้ทั้งสองได้มารักกัน วันหนึ่ง กุหลาบทอผ้าจนถึงหัวค่ำเพื่อเร่งงานที่พ่อค้าสั่งเธอว่ามีลูกค้าจากต่างเมืองอยากได้ลวดลายแบบที่เขาต้องการ เมื่อเธอเห็นว่าท้องฟ้าเริ่มมืดมากแล้ว จึงคิดว่าถึงเวลาที่จะต้องกลับบ้านก่อน ค่อยกลับมาเร่งงานทอผ้าต่อในวันรุ่งขึ้น กุหลาบจึงเดินทางกลับบ้าน แต่ในขณะที่เธอกำลังเดินทางผ่านทางเปลี่ยวอยู่นั้น บังเอิญก็ไปเจอกับโจรในชุดสีดำที่กระโจนออกมาจากโพรงหญ้าข้างทาง เข้ามาล็อกตัวเธอทั้งด้านหน้าและด้านหลัง กุหลาบตกใจและกลัวมาก เธอพยายามดิ้นรนขัดขืนและส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ แต่โจรผู้นั้นก็ใช้มือปิดปากเธอ แล้วลากเธอเข้าไปในโพรงหญ้าข้างทาง เพื่อที่จะชิงทรัพย์และข่มขืน หญิงสาวร้องไห้ออกมาด้วยความกลัว แต่เธอก็ไม่อาจส่งเสียงได้ แต่ในขณะนั้นเอง มีชายหนุ่มผู้หนึ่งวิ่งตรงเข้ามาทำร้ายโจร เขาก็คือท่านเศรษฐีธารานั่นเอง ท่านเศรษฐีหนุ่มชักดาบออกมาฟันต่อสู้กับโจรอย่างห้าวหาญจนสามารถเอาชนะได้ จากนั้นท่านก็รีบพยุงและปลอบโยนกุหลาบที่นอนร้องไห้อยู่บนพื้น ปลอดภัยใช่ไหมกุหลาบอ๋อไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องกลัว พี่มาช่วยแล้ว
ช่วยกุหลาบด้วยค่ะ ช่วยกุหลาบด้วย
ท่านเศรษฐีธารา กอดปลอบโยนแล้วลูบหัวกุหลาบเบาๆ อย่างอ่อนโยน จนเธอคลายความกลัวและหยุดร้องไห้ไป จากนั้นเขาจึงไปส่งเธอที่บ้าน กุหลาบกล่าวขอบคุณท่านเศรษฐีที่มาช่วยเธอไว้ได้ทันเวลา เริ่มเปิดใจให้เขา และเห็นถึงความจริงใจที่เขามีต่อเธอ ไม่กี่เดือนหลังจากนั้น กุหลาบก็ยอมรับความรักจากท่านเศรษฐีธารา เธอเองก็มีน้ำใจให้เขาเช่นกัน จากความดี ความเอาใจใส่ และความจริงใจที่ท่านเศรษฐีมีให้เธอเสมอต้นเสมอปลาย ในที่สุดทั้งสองก็ตกลงแต่งงานกัน กุหลาบยอมรับที่จะเป็นเมียรองคนที่สอง และท่านเศรษฐีธาราก็ให้สัญญากับเธอว่าจะรักและดูแลเอาใจใส่เธอไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเมียหลวงอย่างเมธานีเลย แต่แล้วในวันแต่งงานของทั้งสองกลับไม่ราบรื่นอย่างที่หวัง เพราะนางเพตาแม่ของท่านเศรษฐีเข้ามาขัดขวางอย่างสุดฤทธิ์ นางรับไม่ได้ที่ภรรยารองของลูกชายเป็นแค่หญิงสาวทอผ้า ไม่มีหัวนอนปลายเท้า ไม่มีชาติตระกูล ซ้ำยังยากจน ลูกต้องหยุดแต่งงานและกลับบ้านเดี๋ยวนี้ แม่ไม่มีทางยอมรับผู้หญิงคนนั้นเป็นสะใภ้อย่างเด็ดขาด ไม่ครับแม่ ผมรักกุหลาบ และผมจะแต่งงานกับกุหลาบ โอ้ เดี๋ยวนี้ เจ้ากล้าขัดคำสั่งแม่แล้วเหรอ การทะเลาะและความบาดหมางระหว่างแม่ลูก และว่าที่ลูกสะใภ้เหมือนจะยืดเยื้อ แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ผ่านไปได้ เพราะเมธานีเข้ามาห้ามปรามแม่สามี และบอกว่าเธอไม่ติดใจอะไรถ้าสามีจะแต่งงานเป็นครั้งที่สองเพราะความรัก อีกทั้งท่านเจ้าเมืองที่มีความสนิทสนมกับท่านเศรษฐีธาราก็เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย จนพิธีแต่งสำเร็จลุล่วง ในที่สุดกุหลาบก็ได้เข้ามาอยู่ในบ้านของท่านเศรษฐีอย่างเป็นทางการ ในฐานะเมียรอง เธอพยายามเป็นมิตรกับเมธานีซึ่งเป็นเมียหลวง และเมธานีก็ดูเหมือนจะไม่ปิดใจหรือคิดร้าย ทั้งสองจึงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ แต่กับแม่ย่าเพตา นางยังคงไม่ยอมรับกุหลาบเป็นลูกสะใภ้ จึงใช้วาจาดูถูกเหยียดหยาม และพยายามกลั่นแกล้งเธอสารพัด แต่กุหลาบก็พยายามอดทน และให้ความเคารพแม่ย่าเพตาในฐานะแม่สามี กุหลาบพยายามดูแลงานบ้านงานเรือนทุกอย่างให้ดีที่สุด พยายามปฏิบัติเอาใจแม่สามีโดยการทำกับข้าวอร่อยๆมาให้ทุกวัน แต่กลับไม่ได้ทำให้แม่ย่าเพตาเห็นความดีในตัวเธอเลย ซ้ำสถานการณ์ความบาดหมางระหว่างแม่สามีและลูกสะใภ้ดูเหมือนจะยิ่งทวีความรุนแรงและเลวร้ายลงทุกขณะ แม่ย่าเพตราหาทางใส่ร้ายกลั่นแกล้งข่มเหงรังแกกุหลาบสารพัด หวังจะให้หญิงสาวหมดความอดทน ยอมเลิกลากับท่านเศรษฐีธาราและออกจากบ้านนี้ไป แต่กุหลาบก็ไม่เคยปริปากบ่นหรือเล่าให้สามีฟังแม้แต่น้อย เธอยอมทุกอย่างเพราะความรัก แม้จะอยู่ในฐานะเพียงแค่เมียรอง ส่วนท่านเศรษฐีก็กัดกลุ้มไม่น้อยกับปัญหาที่เกิดขึ้น เขาปลอบโยนกุหลาบว่าอย่าคิดมาก และคอยหาทางป้องกันเธอเสมอ ส่วนเมธานีก็ให้กำลังใจกุหลาบเช่นกัน ข้าเข้าใจถึงความเศร้าโศกเสียใจของเจ้า ในสิ่งที่ท่านแม่ทำกับเจ้า
ขอบใจจ้ะ ข้าจะพยายามอดทน
พูดตรงๆนะ ตอนแรกเราเองก็ไม่อยากจะยอมรับเจ้าเช่นกัน เพราะไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากให้สามีมีเมียหลายคน แต่เจ้าเป็นคนดีมาก ไม่เคยคิดร้ายหรือชิงดีชิงเด่นอะไรกับเราเลย เราจึงยอมรับเจ้า เมธานีและกุหลาบมองหน้ากันและยิ้มให้กัน ทั้งสองกอดกันด้วยความเป็นมิตรอย่างจริงใจ วันหนึ่ง กุหลาบเดินทางไปที่ตลาดเพื่อเลือกซื้อวัตถุดิบมาทำอาหาร ระหว่างทาง เธอก็สังเกตเห็นหญิงชราคนหนึ่งที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสกปรกมอมแมมกำลังนั่งร้องไห้อยู่ข้างทาง เธอจึงเดินเข้าไปถาม
ยายจ๊ะ ยายจ๊ะ เป็นอะไรไป ทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้
เฮ้อ ข้าพลัดหลงกับครอบครัวของข้ามาหลายวันแล้ว ข้าหาทางกลับบ้านไม่ได้ หิวก็หิว ไม่ได้กินอะไรเลย
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้า ข้าจะหาทางช่วยยายหาทางกลับบ้านเองนะจ๊ะ ยายหิวไหม ตามข้ามาที่บ้านข้าก่อนสิ ข้าจะหาอาหารและที่พักให้ยายนะ
กุหลาบจึงนำทางและช่วยพยุงหญิงชรากลับไปที่บ้านของสามี และฝากให้นอนพักที่เรือนคนใช้ จากนั้นเธอจึงรีบทำอาหารให้หญิงชราทาน หาน้ำดื่มและเสื้อผ้าใหม่ให้ใส่
นี่จ้ะยาย กินข้าวกินปลา ดื่มน้ำก่อนนะ
เออ ขอบใจแม่หนูมากนะ เออ หญิงชรากินอาหารที่กุหลาบทำมาให้ด้วยความดีใจและเอร็ดอร่อย กุหลาบรับปากกับหญิงชราว่าจะช่วยพานางไปหาครอบครัว แต่ระหว่างนี้ขอให้นางพักอยู่ที่นี่ไปก่อน ซึ่งหญิงชราก็รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของเธอมาก นับจากวันนั้นเป็นต้นมา กุหลาบก็ดูแลเอาใจใส่หญิงชราอาภัพเป็นอย่างดีในทุกๆด้าน และพยายามช่วยสืบหาบ้าน ครอบครัวญาติพี่น้องของนาง จนกระทั่งวันหนึ่ง ก็ได้ข่าวคราวว่าบ้านของหญิงชราอยู่ในเมืองถัดไป และทางครอบครัวของหญิงชราก็พยายามตามหานางอยู่เช่นกัน กุหลาบจึงรีบนำข่าวดีมาบอกให้หญิงชราทราบ และบอกว่าจะให้คนรับใช้พานางขึ้นรถม้าไปส่งถึงที่บ้าน หญิงชราดีใจมากที่จะได้กลับบ้าน นางซาบซึ้งในความช่วยเหลือและความมีเมตตาทุกอย่างที่กุหลาบมอบให้ ในระหว่างที่พักอยู่ที่นี่ ทั้งที่อยู่อาศัย อาหารดีๆ เสื้อผ้าใหม่ๆ และการดูแลปฏิบัติที่ดีไม่รังเกียจนางแม้แต่น้อย หญิงชราจึงนำสร้อยข้อมือเส้นหนึ่งออกมาจากย่าม และมอบให้กุหลาบเพื่อตอบแทนน้ำใจและความมีเมตตาอันสูงส่งของเธอ อ้าว นี่จ้ะ ยายให้สร้อยข้อมือเส้นนี้เป็นของขวัญแทนคำขอบคุณนะ ถึงมันจะมีค่าไม่มาก แต่ยายก็ตั้งใจมอบให้เจ้า
ขอบคุณมากจ้ะยาย ดีใจด้วยนะจ๊ะ ทีเนี้ยยายก็ได้กลับบ้านไปหาครอบครัวแล้วนะ
หญิงสาวส่งยิ้มให้หญิงชรา พร้อมกับเอ่ยคำขอบคุณเมื่อรับสร้อยข้อมือลูกปัดหินที่สวยแปลกตามาจากนาง และพาหญิงชราส่งขึ้นรถม้าเพื่อเดินทางกลับบ้าน เย็นวันนั้น กุหลาบก็นำสร้อยข้อมือลูกปัดที่ได้มาจากหญิงชราออกมาดู มันทำมาจากหินสีน้ำเงินเหลือบทองสวยงามมาก และเธอก็ลองสวมมันดู กุหลาบรู้สึกแปลกๆ ราวกับว่ามีพลังงานที่อบอุ่นบางอย่างแทรกซึมจากสร้อยข้อมือเข้าสู่ร่างกายเธอ
เอ๊ ทำไมรู้สึกแปลกๆ อ๋อ จริงสิ ว่าจะเดินไปดื่มน้ำ หิวน้ำจัง อยากดื่มน้ำเย็นๆสักขันให้ชื่นใจ
สิ้นเสียงของเธอ ขันน้ำเย็นใสสะอาดโรยด้วยดอกมะลิก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเธอทันที ทำให้กุหลาบตกใจมาก
เอ๊ะ อะไรกันนี่ อยู่ดีๆ ขันน้ำโผล่มาจากไหน เราก็แค่บอกอยากดื่มน้ำแค่นั้นเอง
กุหลาบเข้าไปสำรวจดูใกล้ๆ และภาพตรงหน้าของเธอก็เป็นของจริงไม่ใช่ภาพลวงตา หญิงสาวจึงนั่งคิดและลองดูอีกครั้ง
ข้าอยากกินแกงมัสมั่นไก่ร้อนๆจัง
ทันใดนั้นเอง แกงมัสมั่นไก่ก็ปรากฏขึ้นที่ตรงหน้าของเธอ กุหลาบอัศจรรย์ใจมาก และเริ่มเข้าใจว่าสร้อยข้อมือที่เธอได้รับมานั้นเป็นสร้อยข้อมือวิเศษที่สามารถเสกอะไรก็ได้อย่างใจปรารถนา แม้จะรู้ดังนั้น แต่หญิงสาวก็ไม่คิดที่ใช้อำนาจพิเศษของมันในทางที่ผิด แต่เธอกลับคิดจะใช้มันช่วยเหลือชาวบ้านและคนยากจน ขอทานและคนไร้บ้าน เธอจึงเริ่มคิดแผนการที่จะจัดโรงทานในวันรุ่งขึ้น เช้าวันต่อมา กุหลาบก็รีบเดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่ง และขออนุญาตตั้งโรงทาน ท่านเจ้าอาวาสจึงอนุญาต จากนั้นกุหลาบก็ฉวยโอกาสช่วงที่ไม่มีคนเห็น ใช้สร้อยข้อมือวิเศษเสกอาหาร น้ำดื่ม ยารักษาโรค และเงิน เพื่อบริจาคทานให้แก่ชาวบ้าน
สร้อยข้อมือวิเศษ ช่วยบันดาลอาหาร ยา น้ำดื่ม และเงินให้ข้าไว้ทำทานด้วยเถิดค่ะ
เพียงเสี้ยววินาที ทุกอย่างก็ปรากฏตามคำขอ เมื่อทางวัดประกาศออกไปว่ามีการตั้งโรงทาน ก็มีชาวบ้านมากมายเดินทางมารับแจกของ ทุกคนต่างขอบคุณกุหลาบที่ร่ำรวยและยังมีน้ำใจช่วยเหลือชาวบ้าน คนยากคนจน และกุหลาบยังมอบเงินให้แก่พวกคนไร้บ้าน เพื่อนำไปสร้างบ้านอีกด้วย ทำให้ทุกคนดีใจมากที่จะได้มีบ้านไว้พักอาศัย ไม่ต้องเร่ร่อนอีกต่อไป ข่าวการทำทานของกุหลาบล่ำลือไปถึงหูของแม่ย่าเพตราอย่างรวดเร็ว นางจึงรีบถามลูกชายว่าให้เงินกุหลาบไปตั้งโรงทานหรือเปล่า แต่ท่านเศรษฐีปฏิเสธและบอกว่ากุหลาบไม่เคยเอ่ยปากขอเงินเขาเลยสักนิดเดียว ยิ่งทำให้แม่ย่าแปลกใจว่ากุหลาบเอาเงินมาจากที่ไหนไปตั้งโรงทาน นางจึงวางแผนจับตาดูลูกสะใภ้ เมื่อกุหลาบกลับมาและเดินกลับเข้าห้องพักผ่อนในห้อง แม่ย่าเพตราก็แง้มประตูแอบดูกุหลาบ ช่วงแรกก็ไม่เห็นอะไรผิดสังเกต จนเมื่อกุหลาบนึกขึ้นได้ว่าเธออยากจะทำบุญการซื้อที่ดินให้วัด จึงขอให้สร้อยข้อมือวิเศษเนรมิตเงินจำนวนหนึ่งให้ เมื่อแม่ย่ารู้ความจริงก็ตกใจ อิจฉาริษยา และวางแผนที่จะขโมยสร้อยข้อมือเส้นนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น กุหลาบก็เตรียมตัวที่จะไปทำบุญที่วัดอีก เธอจึงถอดสร้อยข้อมือวางไว้ที่หัวเตียง และเข้าไปอาบน้ำ แม่ย่าเพตราจึงฉวยโอกาสขโมยสร้อยข้อมือไป และวิ่งกลับเข้าห้องของตนเอง นางรีบสวมสร้อยข้อมือ และเสกสร้อยทองมาให้นางเท่าภูเขา แต่แทนที่สร้อยทองจะปรากฏขึ้นตามคำขอกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะอำนาจพิเศษของสร้อยข้อมือเส้นนี้ จะให้ผลแก่คนที่มีคุณธรรมความดีเท่านั้น ซ้ำร้ายมันจะลงโทษคนชั่วที่มีความละโมบโลภมาก จึงปรากฏงูพิษจำนวนมากขึ้นต่อหน้าแม่ย่าเพตรา จนนางส่งเสียงกรีดร้องลั่นบ้าน โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยแม่ด้วย งูเต็มบ้านไปหมดแล้ว ทั้งกุหลาบและท่านเศรษฐีธารารวมถึงคนรับใช้ที่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ก็รีบวิ่งเข้าไปที่ห้องของนางทันที ทุกคนตกใจมากที่เห็นงูพิษยั้วเยี้ยเต็มห้องไปหมด แต่กุหลาบก็ตั้งสติได้ และสังเกตเห็นสร้อยข้อมือของเธอที่แม่สามีสวมอยู่ จึงรีบวิ่งเข้าไปถอดสร้อยข้อมือออกจากมือของนาง ทันใดนั้นเอง งูพิษมากมายก็อันตรธานหายไป ทุกคนจึงรู้ว่าแม่ย่าเพตราขโมยสร้อยข้อมือมาจากกุหลาบ จนถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษ แม่ย่าเพตราก้มหน้านิ่ง นางอับอายและรู้สึกผิด แต่แทนที่กุหลาบจะโกรธและต่อว่าแม่สามี เธอกลับให้อภัยและเข้ามากอดแม่ย่า
ท่านแม่คะ ข้ารักท่านแม่จริงๆ ในฐานะแม่สามี ดังนั้นข้าจะไม่โกรธหรือถือโทษท่าน ท่านเห็นแล้วว่าสิ่งใดผิดสิ่งใดถูก และผลการกระทำคืออะไร
แม่ย่าเพตราจ้องมองดูลูกสะใภ้ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป นางจึงยอมขอโทษกุหลาบในสิ่งต่างๆ ที่นางเคยทำให้ลูกสะใภ้เสียใจ นับตั้งแต่นั้นมา กุหลาบก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับสามี แม่สามี และเมียหลวงของสามี ทุกคนยกย่องชมเชยในการทำความดีของเธอ และไม่คิดร้ายหรืออิจฉาริษยากุหลาบอีกต่อไป และสร้อยข้อมือลูกปัดก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความดีงามของเธอ จบบริบูรณ์